สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นตุ๊กตาทองหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม นะครับหลวงปู่แย้มท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดัง ที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพศรัทธามากมายทั่วประเทศเลยนะครับ ท่านก็เป็นพระผู้ใหญ่พระที่ปฏิบัติดี เคร่งในพระธรรมวินัยนะครับมีวิชาอาคม นะครับ ที่ตัวกับผมนะครับได้ไปกราบท่านแล้วก็ได้เช่าวัตถุมงคลนะครับตุ๊กตาทอง แล้วก็ได้นำใส่พานนะครับตั้งชื่อรุ่นนะครับ ตั้งชื่อว่านำโชคใส่พานนะครับขอความเมตตาจากหลวงปู่นะครับ ให้หลวงปู่เบิกเนตรให้นะครับเจิมแป้งให้นะปิดแผ่นทองให้นะครับ แล้วก็รับกลับบ้านนะครับ เป็นของจริงของแท้นะครับขนาดหน้าตักประมาณ3นิ้วนะครับสูงประมาณ5นิ้วนะครับชื่อนำโชค รุ่นเฮงเฮง99นะครับ สวยงามนะครับ ลักษณะสีก็มีสีดำบ้างเนื้อดินเผาบ้างสีทองบ้างนะครับตามที่ผมเจอนะครับมีเจอ3สีนะครับ สีนะครับสีดำก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ สีดำก็เหมือนโดนเผาจนไหม้นะครับจนไฟไหม้นะครับ สีดินก็เผาเหมือนเผาไม่สุกก็จะเป็นสีดินนะครับ เหมือนด้านบนนะครับด้านหน้าตุ๊กตาทององค์นี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนเป็นสีดินนะครับ แล้วก็สีทองนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่ก็จะชอบสีทองนะครับ เพราะว่าเป็นตุ๊กตาทองนะครับก็อยากได้สีทองนำไปบูชาติดบ้านนะครับติดเรือนเฝ้ารถเฝ้าลานะครับเฝ้าไร่นานะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับนะ สีไม่มีปัญหานะครับเอาที่เราชอบนะครับ พุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหมือนกันทุกองค์นะครับ วันนี้ตัวกับผมได้นำมาเผยแผ่นะครับศึกษา บารมีท่านนะครับตุ๊กตาทองหลวงปู่แย้มวัดสามง่าม รุ่นเฮงเฮง99นะครับ เนี่ยถ้าเป็นสีเนื้อดินก็จะเหมือนด้านหน้านะครับเหมือนเผาไม่สุกเผาไม่ดำนะครับ สวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลแห่งวัดสามง่ามนะครับ ต้นตำรับตำราตุ๊กตาทองที่แพงที่สุดนะครับ ทุกวันนี้นะครับตุ๊กตาทองแท้ๆนะครับ พบเจอได้น้อยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนตุ๊กตาทองออกแพงกว่าวัตถุมงคล ออกแพงกว่าเหรียญนะครับออกแพงกว่าตะกรุดนะครับ ออกแพงกว่า พระผงนะครับ ถือว่าตุ๊กตาทองนะครับมีราคาแพงที่สุดในตู้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผู้คนผู้หานะครับ ที่มีความรักความศรัทธานะครับ ในตุ๊กตาทองนะครับ ก็อยากได้แต่ของแท้ๆนะครับเป็นของจริงของแท้ จะได้นำไปบูชานะครับ ติดเนื้อติดตัวเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนนะครับเฝ้าไร่นานะครับ ร้านค้านะครับช่วยทำมาค้าขายทำมาหากินนะครับทุกผู้ทุกคน ก็อยากได้ของแท้ไปบูชากันทั้งนั้นนะครับ แต่เราก็ต้องดูดีๆนะครับเช่าจากคนที่มีจิตใจ ที่ว่ามีความเชื่อมั่นนะครับที่เรามี เป็นที่ศรัทธานะครับว่าเราได้ของแท้ไปบูชานะครับ เราก็ควรพิจารณาเช่าบูชาจากคนที่ไว้ใจได้นะครับ เป็นสภาพสวยๆงามๆเดิมๆนะครับชื่อนำโชคนะครับ ท่านใดนะครับที่มีความรักความศรัทธานะครับสนใจ อยากได้ตุ๊กตาทองนำโชคนะครับรุ่นเฮงเฮง99นะครับหน้าตัก3นิ้วสูงประมาณ5นิ้วไปบูชา ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับผม ใต้คลิปเลย ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ ในช่องทาง YouTube สุวิทย์วัตถุมงคลนะครับฝากติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ